พี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อติ๊กจ้ะ
พี่ติ๊กนะ
จ้ะ
พี่ติ๊กครับแปลงนี้คือปลูกโหระพา อยู่อำเภอลาดบัวหลวง
จ้ะ
จังหวัดอยุธยานะพี่นะ
อยุธยา จ้ะ
พี่เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าสิ่งที่ได้รับ กับโหระพาที่ก่อนใช้โฟทีเนี่ยมันมีความต่างยังไง
พอฉีดโฟทีไปแล้วว่ามันเขียวแล้วก็ใบใหญ่แล้วก็ลดปุ๋ยจากที่เวลาตัดเนี่ยเวลาตัดต้องใส่ก็คือไม่ใส่
ครับ
ตัดไปแล้วครั้งตัดไปแล้ว2 ครั้งถึงจะใส่ที
ครับ
มันจะลดปุ๋ย
พี่ดูนี่นะใบนี่ใบใหญ่
จะประหยัดปุ๋ย
พี่ก็บอกว่าตอนนี้ ก่อนหน้านี้คือใบใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้อันนี้มัน
เพราะว่าตัดไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แต่บอกตรงๆนะครับว่านี่ขนาดพี่ติ๊กบอกว่า ใบไม่ใหญ่นะแต่ในสายตาผมนี่คือใบใหญ่มากนะครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับพี่นะเดี๋ยวตรงนี้นะครับพี่ใช้มากี่ครั้งแล้วพี่
ไม่ใช่ โอ้ใช้มานานหลายเดือนแล้ว
หลายเดือนเลยนะพี่ฉีดยังไงพี่โฟทีเนี่ย
7 วันครั้ง
7 วันครั้งเลยนะ
จ้ะ
ตรงนี้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่พี่
4 ไร่
ประมาณ4 ไร่นะ
จ้ะ
โดยประมาณก็คือปลูกโหระพาล้วนๆเลย
จ้ะ
กี่วันตัดครั้งพี่
ตัดทุกวันนะจ้ะ
ตัดทุกวันได้เป็นปีเลย
ใช่
นี่ฉีดโฟทีมาก็คือประหยัดปุ๋ยลดปุ๋ยลงไปด้วย
ลดปุ๋ย
แล้วก็ยา
ยาก็
ลดไหมพี่
มันก็ลดแต่เพราะมันก็ไม่ค่อยเป็นไรนอกจากว่าถ้ามันเป็นจริงๆก็คือมีอย่างเดียวคือใบเหลือง
อัตราส่วนพี่ใช้ยังไงครับโฟที
ถ้าผักเล็กๆพี่จะใช้ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนตอนนี้เริ่มปลูกใหม่ๆคือครึ่งช้อนเลยต่อน้ำ
จ้ะ ต่อน้ำเป้หนึ่ง
20 ลิตรนะ
อ่า
แล้วพอต้นประมาณนี้แล้วใช้ไงฮะ
ช้อนหนึ่ง
1 ช้อนนะพี่นะ
จ้ะ ฉีดตอนเย็น
ตอนเย็นด้วยเหรอ
พี่ฉีดตอนเย็นเลย
อ๋อ
ฉีดแบบเย็นใกล้ๆจะมืดอ่ะ
ครับครับเดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับต่อนนี้คือนี่ขนาดฉีดตอนเย็นนะ
จ้ะ
คือได้ฉีดตอนเช้าจะดีมาก
จ้ะ
นะครับโดยภาพรวมนะพี่นะ
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาติดตามแปลงนี้กันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆพี่ติ๊กประทับใจในตรงนี้เพราะใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็เห็นความต่างของพืชก่อนใช้และหลังใช้อย่างดีนะครับและวันนี้ผมธนกรเกษตรข้าวปลาร้าครับผมขอบคุณพี่ติ๊กมากครับผมครับสวัสดีครับ
ใส่เดือนแล้ว